สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันคือเก่าครับวันเสาร์ที่สิบนะครับ ขณะนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบห้าตีเป็นสี่โมงเช้ากันเลยพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ อันนี้เป็นพายุหมุนอยู่แถวไทเปแถวแถวฟิลิปปินส์นะพี่น้องครับ ตรงเนี้ยนะครับเบิ่งในลักษณะของพายุหมุนเป็นยังไงครับพี่น้องครับ ดึงนะครับ แต่ตัวนี้บ่มีเนาะมาเบิ่งแบบดาวเทียมครับเราจังสิเห็นลักษณะของพายุหมุนตรงนี้ครับแต่ตรงนี้สิบ่เป็นภาพเคลื่อนไหวเด้อเป็นลักษณะของภาพนิ่งนะครับ อันนี้บ่เป็น real time ครับถ้าเป็น real time เบิ่งครับนี่การเคลื่อนที่ของพายุสิเป็นแบบนี้ครับนิดน้อยเนาะมันเป็นภาพดาวเทียมก็คือเป็นช็อตๆนะครับ สังเกตว่าครับ พายุอยู่นี่นะครับมันก็สิดึงเมฆกลุ่มนี้ครับแล่นไปแล่นมาอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งจากลมครับพี่น้องทิศทางของลมครับแห้งอยู่เด้พี่น้องนี่แสดงว่ามื้อนี้ลมแห้งพอได้นะครับความเร็วเท่าใดบุครับพี่น้องเบิ่งเอาเนาะมันมีความเร็วของมันอยู่แหละแต่ว่าผมเบิ่งทันได้เป็นก็เฮาเบิ่งคร่าวๆไปก่อนเนาะพี่น้องครับลมกรรโชกเป็นไงครับลมกรรโชกเขาก็สิเบิ่งอยู่โซนไหนมีลมกรรโชกครับพี่อยู่ในทะเลพี่น้องทะเลแบบนี้เนาะสังเกตว่าครับสีม่วงเข้มออกมาหาสีขาวครับบัดนี้ก็มาเบิ่งแบบของเฮาครับก็คือแบบฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับฝนและฟ้าผ่าเบิ่งจังไดครับก็เบิ่งแบบนี้ครับพี่น้องครับเนาะนี่ถ้ามื้อนี้ในเขตในประเทศไทยของเฮานี่มีภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ครับเบิ่งรวมๆไปกับผมเนาะน้องเนาะอ่ะสิบโมงเป็นไงพี่น้องสิบโมงก็สิมีการเคลื่อนที่ของเมฆมาทางกรุงเทพขึ้นมาทางนครราชสีมาครับมาหาเที่ยงเนาะโซนนี้ผู้ใดเดินทางก็ต้องระมัดระวังนิดนึงพี่น้องครับนครศรีธรรมราชก็ได้คือกันนี่พี่น้องครับได้ในช่วงหาโมงมาหาเที่ยงครับเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วก็ปกคลุมทั่วไปเนาะทางขอนแก่นยังบ่ฮอดพี่น้องแต่ทางเวียงจันทน์ที่อยู่ตะเข็บตรงนี้แถวๆหนองคายนี่ได้อยู่พี่น้องอุบลราชธานีตอนปลายๆเนาะครับในช่วงเที่ยงนะครับบ่ายโมงไปหาบ่ายสองพี่น้องเริ่มครอบคลุมจากกรุงเทพนครราชสีมาครอบคลุมเต็มเนาะขอนแก่นผมยังทันได้เข้าเอาผมปักหมุดไว้แถวบ้านผมก็ได้ครับปักธงไว้เดี๋ยวผมสิลงสนเจ้าของคือเก่าแหละพี่น้องเนาะทางนครราชสีมารับเต็มครับพี่น้องบ่ายสองบ่ายสามไปหาสี่โมงแลงครับ พี่ก็ตัวอยู่ทางพี่น้องพิษณุโลกเนาะนครสวรรค์นี่ครับขอนแก่นรับเข้ามาเต็มครับพี่น้องครับโคอ่าพระนครศรีอยุธยากับเขามากรุงเทพแล้วเริ่มเริ่มเปิดออกจากบ่ายสองมาหาบ่ายสามครับโคราชบ่มีแต่ว่าขอนแก่นเริ่มสิได้รับครับช่วงบ่ายสามเด้อพี่น้องขอนแก่นครับเริ่มเข้าแล้วครับสุรินทร์ก็มีอยู่นิดหน่อยพี่น้องครับทางนครศรีธรรมราชที่เข้าแล้วก็เริ่มเปิดออกในช่วงบ่ายสามเด้อพี่น้องเด้อสี่โมงแลงนะครับทางนครสวรรค์นะครับตรงนี้ก็ที่อ่าเคลื่อนมาทางวิเชียรบุรีขอนแก่นก็เขายังเขาอยู่จนจากบ่ายสามจนฮอดสี่โมงเลยพี่น้องครับแล้วก็เริ่มเปิดออกเนาะเริ่มเปิดออกอีกเทื่อนึงในช่วงสี่ห้าโมงไปหาสองทุ่มครับเริ่มแจ้งขึ้นครับพี่น้องครับ ห้าทุ่ม ไทยอุบลพี่น้องไทยอุบลครับแถวๆเวียงจันทน์ทางนี้ได้พี่น้องครับ พี่น้องทางลาวอัตตปืออุบลนี่รับครับพี่น้องอาจจะมีฝนครับ แล้วก็ หกทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งป่วนเปลี่ยนอยู่แถวๆตะเข็บชายแดนเวียงจันทน์ท่าแขกอุบลราชธานีหนองคายพวกนี้ครับพี่น้องรับรับนิดนึงเนาะพี่น้องครับรวมถึงพี่น้องไทยอุดรบ่อุดรนี่พี่น้องได้อยู่ครับได้คือกันครับช่วงเที่ยงคืนมาหาตีหนึ่งตีสองนะครับ นะครับ หลังจากนั้นตีสามไปวะครับเมฆก้อนนี้ไปทางไหนครับ ก็ยัง อ่วนอัวอยู่แถวๆ เพื่อนพี่น้องเฮาทางลาวเนี่ยพี่น้องครับเห็นบ่ครับมันบ่ไปไสได้ตั้งแต่ตีสามจนฮอดแปดโมงเช้าครับ คุ้มมาทางปากเซ่พี่ ลงมาทางพี่อันนี้ตกแห้งครับพี่น้องอันนี้มันเมืองอีหยังน้อนี่แดงแจ๊ๆนี่พี่น้องครับ ทาออยหรือยังผมอ่านถือบ่ครับนะครับเมืองนองอีหยังเมืองนองอีหยังประมาณนี้แหละอาจอาจจะผิดเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่คุ้นทางนั้นคือกันครับ โซนทางใต้ก็เงียบๆอยู่พี่น้องครับจนฮอดเก้าโมงเช้ามื้ออื่นสิบโมงเช้ามื้ออื่นนะครับ สิบโมงเช้ามื้ออื่นทางภาคตะวันออกก็มีครึ้มตลอดแหละครับพี่น้องสังเกตบ่และอันนี้เริ่มเริ่มเข้าทาง ฝั่งพม่าครับพี่น้องครับยังจะฮอดไทยเนาะจนฮอดบ่ายโมงครับบ่ายสองบ่ายสามเริ่มเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มเข้ากรุงเทพนะครับเริ่มเข้าทางภาคตะวันตกนะครับนครราชสีมาครับภาคตะวันออกรับ รับเนาะทางขอนแก่นเฮาเองนะครับภาคเหนือก็ครึ้มนิดหน่อยแต่บ่ถึงขั้นว่า รุนแรงนะพี่น้องแค่เมฆคลุ้มครับจนไปฮอด สาม สี่ ห้าครับช่วงสามโมงไปฮอดห้าโมงนี่เข้ามาทางนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์วิเชียรบุรีลมสักพิษณุโลกนะครับ นครราชสีมาครับสุรินทร์นะครับรับเต็มมาจากกรุงเทพแหละครับนครศรีอยุธยากำลังก่อตัวขึ้นครับทางภาคเหนือเฮาก็เป็นแบบเมฆคลุมทั่วไปภาคอีสานเฮา โอ้ขอนแก่นเฮาคือจังส่งโล่งๆเนี่ยพี่น้องบ่มีหยังเลยเนาะในช่วงห้าโมงแลงของมื้ออื่นเด้อพี่น้องครับ นะครับภาคใต้ก็มีย่อมๆอยู่นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นทางผ่านเนาะพี่น้องครับ ต่อครับพี่น้องครับหกโมงนะครับหกโมงเคลื่อนจากไหนครับเคลื่อนจากภาค อ่าตะวันตกเนาะโซนกลางกลางเฉียงตกนี่ยังประมาณเนี่ย จากนครสวรรค์วิเชียรบุรีขึ้นมาขอนแก่นแล้วครับพี่น้องเข้าขอนแก่นประมาณทุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับอุบลราชธานีก็ทุ่มหนึ่งขอนแก่นสองทุ่มมาหาสามทุ่มเคลื่อนไปไสพี่น้องเคลื่อนไปทางอุดรแต่อุดรยังเปิดเนาะแต่ที่แน่ๆอยู่ทางทางท่าแขกเมืองลาวเฮาครับพี่น้องครับปากเซ่เองสิรับเต็มครับฝนดีพี่น้องครับเชียงใหม่คือกันในช่วงสามทุ่มมื้ออื่นเด้อ นะครับภาคใต้บ่มีหยังครับในช่วงสามทุ่ม นะครับแล้วก็สิไหลไปทางมันพัดจากตกไปทางเฉียงเหนือแล้วพี่น้องครับสังเกตบ่ครับจนฮอดตีหนึ่งตีสองครับเดี๋ยวผมเบิ่งไปฮอดเช้าวันอาทิตย์ละกันครับเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์ผมก็เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับวันจันทร์ก็เบิ่งอีกเทื่อนึงซึ่งแต่เฮาก็เบิ่งเพื่อๆไว้เนาะจนฮอดเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้องสังเกตว่าฝนก็ที่มีตามที่ผมบอกเนาะขนาดผมเว้าเองผมยังลืมเลยพี่น้องพวกเราจะฮู้ว่าช่วงไหนมีฝนมีหยังก็ย้อนคลิปกลับไปเบิ่งเล็กน้อยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ